ใจสำคัญเลยคือเขาชอบให้เอ่ยชื่อ เขาชอบให้ครางชื่อครูนะมีคนหนึ่งคนเข้ามาดูครูใน TikTok ครูก็เอ่ยชื่ออุ้ยสวัสดีค่ะครูไพวัน สวัสดีโค้ชแพรด้วย สวัสดีพี่เหน่งด้วย สวัสดีพี่นิสารัตน์นะ พี่พี่นิสารัตน์อยู่ที่ไหน คนใน TikTok เขาเขาชอบแบบนี้ แค่เขาเข้ามาเนี่ย มันจะเห็นรายชื่อว่าคนนี้เข้าร่วมครูเอ่ยชื่อเลย เออ สมมติว่าครูพลอยเนี่ยเข้ามาเนี่ยใน TikTok เนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าครูพลอยกำลังรับชม ครูก็เรียกเลยสวัสดีค่ะครูพลอย ขอบคุณนะครับครูพลอยที่เข้ามาร่วมชม เขาก็ติดตามครูเองโดยอัตโนมัติเลยนะ แล้วเขาก็บอกสวัสดีค่ะ เขาจะสวัสดีตอบเลยครูทำแบบนี้นะคะ ระยะเวลาไม่นานเลย ลงคลิปไลฟ์สด แล้วก็ทำด้วยความสม่ำเสมอ เออทักทาย คอมเมนต์ เออและที่สำคัญนะ อยากฟังใน TikTok คือ สร้างความสัมพันธ์ก็คือ อย่าไปหวงเม้น อย่าไปหวงกดไลค์ อย่าไปหวงเพิ่มเพื่อน อย่าหวงค่ะ ใน TikTok หวงไม่ได้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปัน เป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ